คิดดูตอนที่มันถล่มหนักๆจะไปยังไงอะ
เราต้องไหลเหมือนน้ำอะนะเอาไม่อยู่นะ
เออ
ใช่เอาไม่อยู่แน่
แล้วถนนมันแบบลงอันนี้เป็นหน้าผาไป แต่ก็ดูดีกว่ารอบที่แล้วนะดูว่ามันมันมันดูมีอนาคตดูเหมือนจะไปได้ โห สวย ทุกคนสวย นี่นี่นี่ สวยมาก นี่เดินเดินไปตรงนั้นได้นะ
ถ้ามากับผู้ชายอัมพวานะเส้นใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นสัญญาไปเลยเลย
เส้นใหญ่
ข้าวต้นไหนชอบเด็ดมาเลย
โอเคกินได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวกูไปจ่ายตังค์ จุดที่เราเดินนี่ก็อันตรายหน่อยหนึ่งเป็นคันนาเล็กๆนะครับ เวลาเดินก็เอียงเอียงเท้าฝ่าเท้าหน่อยอย่าเดินฝ่าเท้าตรงนะแล้วก็อ้อมเขาลูกนี้ไปจะเป็นที่พักเราเห็นหลังคาแป๊บๆที่เรานอนเมื่อคืนนะ สวยมากตรงนี้
The Mu Cang Chải is very nice of the culture, uh, very unique culture for the Hmong people. Destinations where you must to visit in Vietnam.
โอเคทุกคน ก็ปิดกระจกกัน ถ้าใครดูผู้ชายวา อี พี ที่แล้วที่เราติดอยู่ในลาว ขาไปสองคืนขากลับหนึ่งคืนนะครับ ก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่น่าเกินสิบวันนะก็กลับมาอีกแล้วแต่เช็คทางเส้นทางเอ่อ คนทางลาวทางฝั่งนี้เขาบอกว่ามันไปได้แล้วนะ แต่ก็ จากที่เราย้อนมาจากด่านห้วยโกดเนี่ยลงไปเดี๋ยวเราจะมุ่งไปที่ปากปากแบ่งนะครับตรงจุดที่มัน ถนนพังดินถล่มรุนแรงรุนแรงหน่อยนะแต่ทีเนี้ยกำลังจะบอกว่าก่อนที่จะไปถึงก็เข้าใจแล้วว่าวันนั้นทำไมเรามาไม่ได้เพราะว่าหลายจุดเนี่ยมันเป็นดินถล่มแบบ มหึมามากพังถล่มนะมันเยอะเกินไปที่หน่วยงานจะดูแลทัน ก็เข้าใจว่าทำไมเราต้องติดขากลับนะตอนแรกผมคิดว่าเราติดแค่ขาไปจากน้ำใช่ไหมแต่จากที่เราไปอ่ะ มันคงถล่มเยอะจากตอนนี้ที่เราดูห่างมาสิบวันก็ยังเห็นร่องรอยอยู่มันมีน้ำท่วมดินถล่มแล้วก็บางช่องก็รถสวนไม่ได้นะต้องรอ รอไปได้ทางเดียว ตอนนี้รถข้างหน้าติดอยู่อีกแล้วนะครับคุณออยลงไปดูอยู่ นึกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> เอาไงพวกเราเอาไง มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาไงพวกเราไปได้เปล่า
ได้ครับได้
เป็นไงพี่ยิ้มได้เปล่า
โอ้ทางสบายครับ
ทางสบาย
เรียบลาดปูน
โอ้โห ถ้าทางสบายไม่ไม่ไม่ต้องเดินลงไปดูนะถ้าทางสบายเนี่ย ทางสบายควรขับรถไปเลย เอาวะ โอ้โหโอ้โห ข้างหน้ามีคนกำลังไต่ไปครับปาดไปแล้วครับ ปาดไปแล้วครับ สุดยอดทอดกระเทียม โอเค มาแล้วครับทุกคน ว้าว ทางข้าม คิดดูตอนที่มันถล่มอ่ะมันเป็นทะเลโคลน เป็นทะเลโคลนแล้วก็ปิดถนนอย่างเงี้ยอะไรจะไปได้แล้วก็มองไม่เห็นทุกอย่างอ่ะ คิดดูตอนนี้ที่มันทำแล้วนะตอนที่มันยังไม่ทำ โคลนครึ่งตัวเงี้ยผ่านไม่ได้หรอก ดูก็รู้ แล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน รถบรรทุกมันจอดอย่างเงี้ยแสดงว่าข้างหน้าต้องเป็นอะไรมันไปไม่ได้ถ้าไปได้มันไปแล้ว ไม่มีใครวิ่งรถมาแล้วจอดกลางทางแบบนี้หรอกข้างหน้ามันต้องมีอะไร เช็ดเค เนื่องจากเราเป็นศูนย์หน้าพระเย็นครับผมผมก็ อยู่ข้างหลังไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเดินมาก็ช้าอยู่ดี อ๋อมันเอาต้นไม้ขวางไว้ไว้ เห็นคนร้องไห้ก็ไปปลอบเขา เป็นการเดินทางที่ มีการฆ่าเวลาได้เยอะมาก
เชียร์ อะไรนะข้างหน้าเนี่ย คือว่าเขาไม่น่าจะอนามัยอ่ะ
คิดดูตอนที่มันถล่มหนักๆจะไปยังไงอะ
ไม่แน่ใจ มันคงไหลเหมือนน้ำอะนะเอาไม่อยู่นะ
เออ
ใช่เอาไม่อยู่แน่
แล้วถนนมันแบบลงอันนี้เป็นหน้าผาไป แต่ก็ดูดีกว่ารอบที่แล้วนะดูมันมันมันดูมีอนาคตดูเหมือนจะไปได้รอบที่แล้วเมื่อสิบวันที่แล้วที่ผมมามันไม่มีอนาคตเลยทุกคนดูแบบ ดินหินตรงเนี้ย
แล้วนานจนเกิน
ซากปรักหักพังเนี้ยมันแบบครึ่งตัวมันไปไม่ได้อย่างตอนนี้ดูแล้วแค่เขาเกลี่ยเกลี่ยเคลียร์นิดเดียวก็น่าจะไปได้นะ
อันแล้วอย่างจากไทยหลวงพระบางเขาใช้
ก็มีดินสไลด์ดินถล่มแล้วก็คน เคลียร์ทางตลอดทางนะครับ ผ่านมานี่ก็ประมาณสักสิบยี่สิบจุด แต่ว่าติดจริงๆสองสามจุด ก็ ยังไม่มีจุดไหนติดนานนะ ตอนนี้เขาบอกข้างหน้ากำลังเคลียร์อยู่แล้ว ก็รอก่อน ติดขัดแต่ว่าไม่ยับเยินนะครับทริปนี้ติดขัดนิดหน่อยแต่ว่าเคลียร์ได้ไปได้ โอเค เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว ดูซิทำอะไรกันอยู่ โอ้โห นี่รถไถคันเบิ่มเลย คิดดูเนี่ยผมจากไปสิบกว่าวันแล้วมันยังทำไม่เสร็จให้ดูมัน ชั่วโมงนั้นที่เราอยู่ตรงนั้นก็สมควรแล้ว ที่ไปไม่ได้ทริปนี้เรามีพี่บอลพาเที่ยวมาด้วยนะ วันนี้เขาตามเรามา อยู่ข้างหลังเรา วันนี้เรากินข้าวเข้าที่พักก็น่าจะเจอได้พี่บอลน่าจะได้เจอพี่บอลพาเที่ยวละ ไปกันต่อทริปนี้เขามาเวียดนามกับเราด้วย เดี๋ยวเราจะพาพี่บอลไป เที่ยวกับผู้ชายอัมพวา จากพายุวิพานนะทุกคนมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าดินถล่มแล้วเคลียร์ถนนนะ ก็อย่าลืมพวกระบบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเสียหาย ติดการไฟฟ้าตั้งเสาไฟฟ้าอยู่นะข้างหน้า ก็รอหน่อย <laughs> รอหน่อยวันนี้วันนี้ จอดหลายรอบแล้ว ตอนแรกว่าไม่กี่รอบตอนนี้เริ่มเริ่มละเริ่มจะเยอะละ <laughs> ร้านข้าวเราก็อีกประมาณสักสี่สิบกิโลก็ใช้ประมาณถ้าเดินทางนี้น่าจะชั่วโมงนิดๆตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงละ น่าจะได้กินข้าวบ่ายวันนี้ โอเคแต่ร้านกินข้าววิวสวย
One hour later.
ถึงแล้วพวกเราร้านนี้จำได้ไหม ที่ผู้ชายพวามาติดฝนอยู่เมืองนี้วันนี้ฝนตกอีกแล้ว กินข้าวกลางวันของเรา นี่ทริปนี้มีมอเตอร์ไซค์มาด้วย โอเคเดี๋ยวผมออเดอร์ไปนั่งตรงซุ้มนู่นนะครับแต่ตอน คนผมจากบ่อนี้ไปสิบกว่าวันเรามาดูกันว่าเวลาแล้วน้ำลดแล้วมันเป็นยังไง นี่ โอ้ สิบวันที่แล้วนี่เดือดมากเรามาอยู่ตรงนี้ ขากลับเนี่ยหนึ่งคืนขาไปสองคืน โอ้โห ดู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  ตอนนี้กลับเป็นปกติแล้วทุกคน ถือว่าปกติแล้ว แต่เลย ติดอีกแล้วท่านผู้ชมนี่กินข้าวมาวิ่งมาได้ สักสี่ห้ากิโลถึงจุดที่เราวิ่งเมื่อสิบวันที่แล้วแล้วก็ ไม่รู้ข้างหน้าเขาทำอะไร น่าจะแบบ ตกแต่งถนนเหมือนเดิม แล้วก็ยังดีนะครับถือว่าไปได้ แต่ถ้าเราวางแผนเพื่อ จะ ทะลุลาวเนี่ย คิดว่าช่วงนี้ไม่ได้นะเพราะไอ้เรื่องพวกนี้มันกำหนดเวลาไม่ได้ ชั่วโมงนี้ถ้าจะไปซาปาผ่านลาวต้อง เผื่อเวลานอนหนึ่งคืน ไม่อันตรายแน่
One eternity later.
มืดครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราจะดันไปเมืองใหม่แล้วไปกินข้าวที่เมืองใหม่นะ ตอนนี้น่าจะเหลืออีกสักสองชั่วโมง หลุมดำมืด มืดตึ๊บ โอเคทุกคน เมื่อคืนเรามาก็ มืดแล้วนะ เส้นทางเมื่อวานเนี่ยเรามาจาก ห้วยโกน เข้า เข้าลาวเนี่ยออกจากด่านไทยประมาณแปดโมงเช้า แล้วก็ซัดมาเรื่อยๆมาถึงเมืองใหม่ ตอนนี้เส้นทางแย่มากนะครับคือเขา ก็ปรับปรุงจาก อะไรอะ ที่น้ำป่าพัด น้ำท่วม พายุเมื่อสิบวันที่แล้วที่ อี พี ที่แล้วทริปที่แล้วที่ผมมานะ วันนี้ก็เป็นการเก็บกู้เก็บซาก ก็ทุลักทุเลเส้นทางก็ทำความเร็วได้ไม่เยอะนะ ก็ถึงเมืองใหม่เนี่ยมืดส่วนเมืองใหม่เนี่ยมันอยู่ใกล้หน้าด่านอีกสามสิบกิโล วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มหนึ่งคนนะครับเมื่อคืนเขาตามมา คาดว่ามาถึงที่เนี่ยน่าจะสัก ตีสองตีสามนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเป็นใคร นี่ทุกคน ใครจำรถได้บ้าง นี่ครับ ตามมาครับ เวฟพี่บอลพาเที่ยว <laughs> โอ้ ก็โรงแรมหน้าด่านนะครับ ที่เมืองใหม่เนี่ย จริงๆเราใช้อีกโรงแรมหนึ่งมันใหญ่กว่า แล้วก็ใหม่กว่านะครับ อยู่ตรงข้ามสะพานเนี่ย แต่ข้อดีข้อไม่ดีของมันคือมันสกปรกมาก มีนักท่องเที่ยวแบบ กับคนที่ดูแลแย่มากนะครับ เราก็เลยต้องมาเลือกใช้โรงแรมเล็กๆนี่ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ แต่ทีเนี้ยมันเป็นเมืองหน้าด่าน ซึ่งเราจะจำเป็นจะต้องออกด่านไวๆ มันห่างจากด่าน สามสิบ กิโลก็จำเป็นต้องใช้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถามว่าโรงแรมในลาวเป็นยังไงก็ตอบเลยว่าถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเมืองเล็กๆแบบนี้หน้าด่านเนี่ยก็แค่พอนอนได้นะ ทุกคนจะได้ทำใจไว้ เช้านี้ฝนตกหน่อย แล้วก็อากาศดีเลย ชอบอากาศแบบนี้ไม่ชอบร้อนๆ แล้วก็ในเมืองนี่เขามีแบบไอ้ร้านอาหารท้องถิ่นด้วยนะ ซ้ายมือถนนนี้ นี่พวกเราตรงนี้มันเป็นตลาดด้วย นี่เป็นตลาดชาวบ้านเล็กๆน้อยๆตรงนี้ อ้าวแม่ค้าตลาดมานั่งอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เพิ่งกลับมาจาก
ตลาด
ขาย
ขายมะละกอวันนี้ขายดีไหม
วันนี้ขายดี
นี่เราซื้อข้าวให้พี่บอลพาเที่ยวเลย คุณบอลหรือเปล่าครับ คุณบอลครับ เฮ้ย แกผ้าอยู่เปล่าเอาข้าวมาส่งเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ตายง่ายๆครับ นี่คุณแมวเก้าชีวิตนะ
ไม่ค่อยมีแรงดีด
เออ
ให้ดูให้ดู
เออก็แรงดีดไหน
นี่คือล้างน้ำไปส่วนหนึ่งแล้ว
นี่ล้างไปแล้วเหรอ โอ้โห
ล้างน้ำไปส่วนหนึ่งแล้ว
เอาเอาไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน
ครับผมขอบคุณครับพี่บอล
ไม่ค่อยมีแรงดีดพี่บอล ก็คือเมื่อวานเนี่ย เออเส้นทางมันก็โหดนะ แล้วยิ่งเป็นเวฟแล้วบรรทุกของเต็มพิกัดเนี่ย เมื่อวานก็ได้ข่าวว่ากิ้งไปนะ ไม่รู้อะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาเวลาคุยกันที่หน้าด่านไปเที่ยวยังไงยังไงบอลมาเที่ยวยังไง โอ้โหนี่ถนนเวียดนามนะทุกคน บอลพาเที่ยวใช้ยางดีใช้ยางดี ยางเกาะดี แจ๋วเลย ใช้ยางดี นับถือยอมรับยอมรับ นี่ดูเนียนเหมือนคนเวียดนามนะ บรรทุกของเยอะเหมือนกัน
ใช่ของของเยอะเหมือนกัน
เออเออดูบอลพาเที่ยวนี่รอบนี้นี่สวนขับรถสวนกันกับคนเวียดนามนี่ไม่เขินเลยบรรทุกพอๆกันเลย นี่เรามาถึงร้านข้าวกลางวันแล้วนะ นี่เราอยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกันก่อน เพื่อนๆมากันพร้อมแล้ว ไปพวกเรา เป็นไงพวกเรา exclusive ไหม นี่เหมาเหมาภัตตาคารให้เลยนะเนี่ย exclusive exclusive ถึงแล้วพวกเราที่พักเราวันนี้ เออที่พักนี่สวยที่สุดใน หมู่กลางจ่ายละ แล้วก็เลยที่พักนี้ไปก็เป็นหมู่กลางจ่ายละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่พักเรากันนะทุกคน ว่าที่เรา ฝ่าฟันมามันคุ้มไหมหายเหนื่อยไหม ไฮไลท์ เป็นไง สมฐานะไหม โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่อยู่บนยอดเขาเลย สม สมฐานะไหม <laughs> ว้าว Welcome drink Welcome drink คนถามบ่อยนะว่ามาผู้ชายมากินยังไงนอนยังไงก็ดูเอาแล้วกัน นะ พูดมากเดี๋ยวว่านู่นนี่นั่น พวกคุณดูดูเอาแล้วกัน หลัง เทือกเขาเนี่ยมันก็จะเป็นไอ้จุดไฮไลท์ที่เป็นไอ้ นาขั้นบันไดที่เป็นกลมๆอ่ะ แต่ว่าละแวกเนี้ยเป็นนาขั้นบันไดหมด แล้วก็รีสอร์ทเนี่ยตั้งอยู่บนยอดเขา เดี๋ยวบินโดรนขึ้นไปสวยมากทุกคนบอกเลย แล้วก็ล้อมรอบด้วย นาขั้นบันได
หลายๆ คนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าเวียดนามมีนาขั้นบันไดที่สวยติดอันดับโลก แต่ถ้าเราพูดถึงเวียดนามส่วนใหญ่เราก็จะมักนึกถึงซาปากันใช่ไหมคะ แต่ว่าซาปาเนี่ยเขาก็มีขั้นบันไดจริงๆนะ แถมยังเป็นจุดหมายยอดฮิตของนักท่องเที่ยวทั่วโลกอีกด้วย แต่เชื่อไหมว่า
นาขั้นบันไดอีกที่หนึ่งที่ถูกยกให้สวยที่สุดในเวียดนามที่ไม่ใช่ซาปา ก็คือหมู่กางจ๋าย เมืองเล็กๆที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำ
เป็นเมืองเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดเอียนบาย ทางตอนเหนือของเวียดนามนะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยภูเขาสูง สายน้ำ และนาขั้นบันไดที่ไล่เรียงกันสวยงามมาก ยิ่งช่วงฤดูที่เก็บเกี่ยวเนี่ย ทุ่งนาก็จะกลายเป็นสีทองอร่ามทั้งภูเขา เห็นแล้วเนี่ยก็จะไม่เชื่อสายตาเลย แล้วซาปากับหมู่กลางจ๋ายเนี่ยต่างกันยังไง ซาปาก็จะมีความที่เป็นเมืองมากกว่า อากาศเย็นสบายไปจนถึงขั้นหนาวเลย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ บรรยากาศก็โรแมนติกมาก มีเคเบิลคาร์ขึ้นไปถึงฟ่านซีปันให้เล่นด้วย เหมาะกับคนที่อยากได้บรรยากาศเมืองเมืองหน่อย ท่องเที่ยวสบาย เที่ยวง่าย ถ่ายรูปสวย เรียกง่ายๆว่ามีครบทุกอย่างเลย ส่วนหมู่กลางจ่ายเนี่ยแทบจะตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะที่นี่ไม่มีความเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบซาปาเลย มีแต่ธรรมชาติแบบดิบๆ หมู่บ้านเงียบสงบ วิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวเขา แต่นี่แหละค่ะคือจุดเด่นของหมู่กลางจ่าย ความอลังการของนาขั้นบันไดที่โอบล้อมภูเขา ไฮไลท์ของเขาก็คือนาขั้นบันไดรูปก้นหอย เหมาะกับคนที่ชอบความเป็นธรรมชาติจริงๆ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้าร่วมเดินทางไปทริปซาปากับพวกเราใครที่อยากร่วมเดินทางแบบนี้ขับรถจากประเทศไทยไปที่เวียดนามกับเรา สามารถติดต่อเราผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ
ทุกคนนี่คือวิวที่พักของเรานะครับ วันนี้ที่หมู่กังจ่ายนะ สวยไหม ก็มีโต๊ะอาหารริมสระน้ำนี่นะครับ โอ้ครอบครัวนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไม่ผิดหวังครับ
ไม่หวัง
ที่ไหน
ที่ไหนครับนี่ที่ไหนอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงชอบแบบเนี้ยทะเลนทะเลนเงี้ยลุงชอบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
How you say Xin chào
Xin chào.
อ๋อ
Xin chào from Vietnam.
อ๋อ what what you want uh, people Thai tell tell
<laughs> Uh, tell, tell them to visit here. We very new of the hotel and resort
อื ม
uh, opening. Uh, very nice of mountains wellness retreat resort for everyone they're looking for.
yeah อ่า
Uh, the Mu Cang Chải is very nice of the culture, uh, very unique culture for the Hmong people. Destinations where you must to visit in Vietnam.
What about me? I caravan driving motorbike and big bike and car.
Yeah,
Come too much or not? No.
it's okay. Um, at the moment, not not too many.
อ๋อ
That's why I, I told you if you can introduce more for us.
อ๋อ โอเคคือตั้งแต่เข้ามาแล้วนะ
<laughs>
คือพนักงานใส่ใจนะ ก็โรงแรมระดับนี้ ถ้าเขาเขาไม่เทรนพนักงานแบบนี้ก็ ก็ไม่ได้หรอกนะ ใส่ใจดูแลรายละเอียดเราจะหาอะไรเดินทำอะไรยังไงเขาก็อธิบายแล้วก็แนะนำตลอดนะ ตอนนี้มีคนไทยสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งเข้ามาเมื่อคืน แต่ส่วนกลุ่มเราเนี่ยเป็นคาราวาน ก็เป็นการขี่รถจากประตูบ้านเรามาท่องเที่ยวในต่างประเทศ ใครที่อยากมาแบบนี้อยากได้ feel แบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ถามได้ตลอดนะ แต่ว่า <laughs> จะตอบตอนไหนก็อีกเรื่องนึง <laughs> บางทีเพื่อนๆถามมาตอนดึกเนี่ยก็ไม่ไหวนะ ตอบแปดเก้าโมงไม่ว่ากันนะ โอเค ว้าว Let's go โอเค นี่เรามาที่หมู่กลางใจ คือรถเนี่ยเราจะขับเองก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนกับไม่ไม่ เราจะเอารถเราเองขึ้นก็ได้ หรือว่าจะเอารถเขาก็ได้ แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ให้พี่บอลพาเที่ยวเอารถตัวเองพี่บอลบอกรถเขาหนักเขาไม่เอาขึ้น เขาไปแต่ตัว แต่ว่าถ้าเกิดช่วงแบบ high season ที่แบบคนเยอะๆเนี่ย ก็เด็ดขาดเลยต้องนั่งรถเขานะ วันนี้มีการอนุโลมก็ถือว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของเราอันหนึ่ง นาขั้นบันไดสวยมาก แล้วก็มันได้อีกอารมณ์หนึ่งนะ เรานั่งรถชาวบ้านขึ้นมาเนี่ย <laughs> โอ้โห โคตรชันอย่างชันอ่ะ ยอดครับผมวันนี้ วันนี้คนน้อยชอบเลย วันนี้เราจะไปจุดไฮไลท์ของหมู่กลางจ่ายนะครับ นี่คือจุดขายของเขาเลย คนทั่วโลกที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะมาถ่ายรูปที่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมันเป็น ยอดเขาแล้วเป็นลานกลมๆปลูกข้าวนะ ต้องทุกคนจะมาต้องดู season มาให้ดีนะ ถ้าเกิดมาวันที่ไม่มีข้าวนี่ ไม่สวยเลย
จะถึงนะครับแฟนพี่พลนะฮะแล้วนี่เป่าคณะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า อ่า
เพิ่งเคยจะได้เจอ
โห สวย ทุกคนสวย นี่นี่นี่ สวยมาก นี่เดินเดินไปตรงนั้นได้นะ
อุ้ย
สวยมากสวยมาก เดินไปตรงนั้นได้ แต่งแต่งชุดชาวเผ่าได้นะ แต่งชุดชาวเผ่าเดินลงไปได้นะ
พี่พลอันนี้เราสามารถไปเดินตรงขอบตรงอะไรได้หมดเลย
ผมเซ็นสัญญาเซ็นอนุญาตให้ไปเดินได้เลยเนี่ย
ไอ้อันนี้ฮะมากับผู้ชายอัมพวานะเส้นใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นสัญญาไปเลยเลย
เส้นใหญ่
ข้าวต้นไหนชอบเด็ดมาเลย
โอเคกินได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวกูไปจ่ายตังค์
ผมไม่ อ่าทุกคน
โอเคทุกคนตรงนี้เป็นไฮไลท์หมู่กลางจ่ายนะครับ คนที่มาหมู่กลางจ่ายก็คือนู่น ตรงกลมๆนู่น เป็นนาขั้นบันไดกลมๆตรงนู้น เป็นไฮไลท์ของเขาแล้วก็ รอบๆนี้วิว สุดจริงๆ เป็น ทุ่งหญ้า เฮ้ย ไม่ใช่ทุ่งหญ้า ทุ่งนา นาขั้นบันไดสวยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเดินไปมุมนู้นจะเห็นที่พักเราที่เราพักเมื่อคืนเนาะ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่พักเราเมื่อคืน แต่จุดที่เราเดินนี่ก็อันตรายหน่อยหนึ่ง เป็นคันนาเล็กๆนะครับ เวลาเดินก็เอียงๆเท้าฝ่าเท้าหน่อย อย่าเดินฝ่าเท้าตรงนะ อันนี้เป็นเทคนิคชาวสวนอย่างเรา ผู้ชายอัมพวานะครับ ทริปนี้ก็ชิลๆแล้วก็โชคดีมากวันนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะ ธรรมดานี้จะโอ้โหเป็นมดเลย แล้วก็อ้อมเขาลูกนี้ไปจะเป็นที่พักเรานะเห็นหลังคาแป๊บๆที่เรานอนเมื่อคืนนะ สวยมากตรงนี้
ตัวเราอะเรากินง่าย
ขี่ยังโหดอ่ะ
ผมมองว่าคนขี่มอไซค์ทุกคนเลยนะผมกล้าการันตีว่าทุกคนคนขี่มอไซค์อะ ใช้ชีวิตเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายทุกคนคืออาจเกือบทุกคนก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลุยแต่ว่าพอมันเป็นโหมดที่ว่าต้องขี่มอไซค์ไปทำงานเนี่ยคือมันก็จะมันก็จะแบบชิลมากไม่ได้นะแล้วพอมีครอบครัวต้องรับผิดชอบอะนะเออมันก็ต้องหาตังค์เพื่อครอบครัว
เฮ้ยโทษลูกเมียดิ พูดแบบนี้เฮ้ย
ไม่เปล่าเรารักครอบครัวเรา
เอ้ย
อ๋อ
รักครอบครัว
เออคนรักครอบครัวซะงั้น
ผมก็ฟังเหมือนพี่แหละก็ต้องลูกเมียเขาใช่ไหมเนี่ย
ที่ ที่เรา
ใช่ไหม
ที่เราเขาได้เงินมา
ผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ได้ได้ผมคิดเหมือนพี่เลย
เมื่อกี้แดดแรงผิวแทบไหม้ ตอนนี้ฝนตกโครมครามเลยก็คือธรรมชาติเนี่ยอย่ามาถามนะฝนตกไหมอะไรไหมเพราะเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้ฝนตกโครมครามเลยข้างนอก วันนี้แก๊งมอเตอร์ไซค์ท้องถิ่นนะครับเขาคอยมาตกลูกค้าขึ้นไปที่หมู่กลางจ่ายมันจะมีแบบมอเตอร์ไซค์พาลูกค้าขึ้นไป นะครับ นี่เขาจะมาวนวนเดี๋ยวทุกคนยังงงเอ๊ะทำไมเขามาวนแต่จะวนวนหาเราคือเขาหาลูกค้า พวกท้องถิ่นเขาขยันมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ฟันซีปันนะ หมอกไปไปมามาตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย ก็เป็นบรรยากาศเป็นวิวคร่าวๆแล้วกันนะ <laughs> แต่อากาศเย็นดีคนชอบถามว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้ผมก็เก่งๆว่าสักสิบเก้านะ เย็นๆสบายๆ นี่คือ behind the scene นะครับ ตามติดชีวิตบอลพาเที่ยวนะครับ ชีวิตเขานี่ใช้ไม่ง่ายนะ
ก็เราจะจอดตลาดให้เดินชมตลาดและซื้อของ ต่างๆด้วยครับ ตรงนี้ครับ
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าอย่าอย่าให้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้แล้วนะ
ดูมีดดูมีดสักเล่มดูมีดสักเล่ม โอ้
Dòng này anh ơi, con do Thái trà đi.
ตลาดไซโค้งตรงนี้ขายมีดเยอะ เดี๋ยวผมดูมีดสักหน่อย เอ้าหน้าคุ้นๆนะเหมือนพี่บอลพาเที่ยว